If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอท อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่ดีไม่มีใครเจ็บ และไปท็อปฟอร์มกันเกือบทุกคน สื่อนาวอาร์เซนอลทำภาพสรุปผลงานผู้เล่นอาร์เซนอลที่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ให้กับทีมชาติของตนในช่วงสัปดาห์ทีมชาติฟีฟ่าเดย์ ปีแอร์อเมริกโอบามยอง กาบอง หนึ่ง ประตู โทมัส ปาเต กาน่า หนึ่ง ประตู นิโคลัส เปเป้ ไอรีโคส หนึ่ง ประตู บูคาโยซาก้า อังกฤษ หนึ่ง ประตู เอมิล สมิธโร อังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ประตู นูโน ตาวาเรส โปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ มิเกล อาซิส อังกฤษ ยู ยี่สิบ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สำหรับมิเกล อาซิส ซีซั่นนี้ พอร์ตสมัธยืมตัว มิก้า บิเรต เดนมาร์ก ยู สิบเก้า หนึ่ง ประตู ปีแรดจ่ายองรียิงมากที่สุดในทีมลีก โอซิลป้อนให้ชิรูซัดรังอันดับสาม เปิดสถิติคู่หูแอสซิสต์และทำประตู ของผู้เล่นอาร์เซนอลในรอบ สามสิบ ปี หรือนับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จากการเก็บสถิติของออบินโย ทีมงานออปต้า สื่อเก็บสถิติฟุตบอลชื่อดัง อันดับหนึ่ง สิบเจ็ด ประตู ปีแรดแอสซิสต์ องรีทำประตู อันดับสอง สิบห้า ประตู องรีแอสซิสต์ เบอร์แคมป์ทำประตู อันดับสาม สิบสี่ ประตู โอซิลแอสซิสต์ ชิรูทำประตู วอลคอตแอสซิสต์ ฟานเพอร์ซี่ทำประตู สิบสาม ประตู ฟาเบกัสแอสซิสต์ อเดบยอทำประตู สิบสอง ประตู เบอร์แคมป์แอสซิสต์ เอียนไรท์ทำประตู เรเยสแอสซิสต์ องรีทำประตู องรีแอสซิสต์ ปีแรดทำประตู สิบเอ็ด ประตู เบอร์แคมป์แอสซิสต์ องรีทำประตู เจาะประเด็นน่าสนใจก่อนปืนใหญ่เปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซ สโมสรอาร์เซนอลมีโปรแกรมลงเล่นในคืนวันจันทร์นี้ โดยการเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับคริสตัลพาเลซ หากทัพปืนใหญ่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ พวกเขาจะขยับไปมี สิบสาม คะแนน นั่นจะทำให้พวกเขาห่างจากท็อปโฟร์เพียง สอง คะแนนเท่านั้น เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าและลูกทีมจะใส่ทุกอย่างที่มีเพื่อการเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้แน่นอน และนี่คือประเด็นน่าสนใจก่อนปืนใหญ่เปิดบ้านพบพาเลซ โอบามยองหรือลากาเซต ปีแอร์อเมริกโอบามยองกองหน้ากัปตันทีม ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง แม้จะผลงานไม่ดีก็ตาม ทำให้ตอนนี้มีแฟนบอลหลายคนเริ่มออกมาบ่นแล้วว่า ทำไมมิเกลอาร์เตต้าถึงยังดื้อส่งโอบามยองลงเล่นทั้งที่ฟอร์มไม่ดี เกมนี้จึงเป็นที่น่าสนใจ ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังสำหรับโอกาสในการลงเล่นในฐานะตัวจริงของอเลซองเดลากาเซต แซมมี่โลคองก้ายังได้รับโอกาสต่อไหม การขาดหายไปของกานิชาก้ากองกลางตัวเก่าทำให้อาร์เซนอลต้องหาคนมาทำหน้าที่แทน และเกมที่แล้วกับไบรตันเป็นโลคองก้าที่ได้รับโอกาสไป แน่นอนว่าเจ้าตัวทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ถึงแม้จะยังไม่เนียนตา แต่ก็ถือว่าไม่เลวร้ายอะไร ต้องมาดูกันว่าเกมต่อไปนี้ มิเกลอาร์เตต้าจะเลือกใช้งานใครในตำแหน่งกองกลางคู่กับโทมัสปาเต เพราะยังมีเอลเนนี่และเมเลนายที่ยังรอโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอยู่เช่นกัน หากวางพื้นที่ยุโรปเกมนี้ต้องสามคะแนนเท่านั้น หากเป้าหมายปีนี้ของอาร์เซนอลคือการกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรป มันไม่มีคำอื่นเลย นอกจากสามคะแนนเท่านั้นในเกมนี้ ได้เล่นในบ้านเจอทีมที่ชื่อชั้นเป็นรอง แถมทีมกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจดีแบบนี้ ยังไงก็ต้องสามคะแนน เพื่อลดระยะห่างของคะแนน กับทีมหัวตารางให้น้อยลง และวีคนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันสะดุดให้แล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่อาร์เซนอลแล้ว ว่าจะจบเกมนี้ด้วยกี่คะแนน ข่าวดีก่อนเริ่มเกมนี้คืออาร์เซนอลไม่มีนักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บจากการกลับไปรับใช้ทีมชาติ อาจมีแค่การขาดหายไปของกานิชาก้าที่เจ็บยาว และรอเช็คความฟิตของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เท่านั้น ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอท อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วิลเชียร์ชี้ปืนต้องตั้งเป้าหมายที่ท็อปซิก แจ็ควิลเชียร์อดีตกองกลางกระดูกยุงของอาร์เซนอลออกโรงชี้ชัดว่าต้นสังกัดเก่าของเขาต้องตั้งเป้าหมายไปที่การติดท็อปซิกในซีซั่นนี้ อาร์เซนอลออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยความพ่ายแพ้สามนัดติดต่อกัน ก่อนจะพลิกสถานการณ์กลับมาเก็บชัยชนะได้สามนัดรวด และเสมอไปอีกหนึ่งนัด จากผลงานอันร้อนแรงทำให้มิเกลอาร์เตต้าได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายน โดยปัจจุบันปืนใหญ่ยังอยู่ในโซนกลางตาราง ล่าสุดวิลเชียร์ชี้ว่าผมคิดว่าอาร์เซนอลต้องตั้งเป้าหมายคว้าท็อปซิกให้ได้ พวกเขาต้องกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ในระดับหนึ่ง เมื่อมีเกมยูโรปาลีก คุณมีโอกาสดันแข้งดาวรุ่งขึ้นมา ลองแผนการเล่นใหม่ๆ รวมถึงต้องกลับไปเล่นเพื่อแฟนบอลด้วย เกจิให้ปืนสามผ่าน สิบเอ็ด ขุนพลปืนใหญ่ เกมเปิดบ้านรับมือพาเลซศึกมันเดย์ไนท์สโมสรอาร์เซนอลมีสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ บรรดาผู้เล่นที่ออกไปเล่นทีมชาติไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และลงซ้อมกับทีมได้ตามปกติ ทำให้พวกเขาจะขาดเพียงแค่กานิชาก้า ที่บาดเจ็บหัวเข่าจนต้องพักยาวไปจนถึงสิ้นปี ทางฝั่งพาเลซเองก็ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเช่นเดียวกัน จะมีเพียงแค่เอเบริชีเอเซ่และนาธานเฟอร์กูสัน สองผู้เล่นที่บาดเจ็บหนักและต้องพักยาวมาตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซในเกมมันเดย์ไนท์จากเดอะการ์เดียนสโมสรอาร์เซนอลแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซเพียงแค่นัดเดียวในการเจอกันแปดนัดหลังสุดชนะสามเสมอสี่อย่างไรก็ตามทางอาร์เซนอลเอาชนะพาเลซในบ้านไม่ได้มาแล้วสามซีซั่นติดต่อกันเสมอสองแพ้หนึ่งอาร์เซนอลมักจะทำผลงานได้ดีในเกมมันเดย์ไนท์พวกเขาชนะมาตลอดเจ็ดเกมที่เล่นในคืนวันจันทร์และกระซวกคู่แข่งไปสิบห้าประตูกับเสียแค่สองประตูส่วนปีแอร์อเมริกโอบามยองก็ยิงเจ็ดประตูจากแปดเกมที่ลงเล่นในวันจันทร์ พาเลซของวิเอร่าทำผลงานได้ดีขึ้นโดยหกเกมหลังสุดในลีกพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวแต่ก็หนักไปทางเสมอถึงสี่เกม และชนะแค่นัดเดียวอีกทั้งผลงานเกมเยือนของพวกเขาก็ไม่ได้ดีนักชนะแค่นัดเดียวจากเก้าเกมหลังสุดในลีกแพ้หกเสมอสองมาร์คลอเรนสันตำนานของลิเวอร์พูลจาก บี บี ซี แม้ว่าเขาจะชอบการทำทีมของวิเอร่าแต่ทางลอโร่มั่นใจว่าอาร์เซนอลจะสร้างโอกาสทำประตูได้มากพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะพาเลซได้ไม่ยากสองต่อศูนย์ด้านสกายสปอร์ตก็ให้อาร์เซนอลชนะพาเลซสองต่อศูนย์เช่นเดียวกัน โดยชี้ไปที่เกมรับของอาร์เซนอลชุดนี้เล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งและเสียประตูยากมากนับตั้งแต่ที่ได้อารอน แรมเดล กาเบรียล ไวท์และโทมิยาสึเข้ามาเล่นด้วยกันส่วนฟอร์มในบ้านที่เคยเป็นปัญหาของอาร์เซนอล ตอนนี้พวกเขาชนะในบ้านได้สี่จากห้าเกมหลังสุดที่เล่นเอมิเรตสเตเดียมเทียบเท่ากับสถิติชนะในสิบห้าเกมก่อนหน้านี้ ขณะที่ทางฝั่งไมเคิลโอเว่นตำนานแข้งจากสโต๊กซิตี้ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะพาเลซได้สองต่อหนึ่งไมค์ดีนจะลงทำหน้าที่ผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ซึ่งทางอาร์เซนอลมีสถิติชนะสิบเอ็ดและแพ้นัดเดียวเมื่อดีนลงทำหน้าที่ตัดสินเป็นแกนหลักยุคใหม่อาร์เซนอลภายใต้อาร์เตต้าสื่อวิเคราะห์สเตอร์ลิงย้ายซบอาร์เซนอลเป็นไปได้ สื่อเดลี่เอ็กเพรสมีรายงานพิเศษล่าสุดวิเคราะห์อนาคตขาแข้งของราฮิมสเตอร์ลิงปีกซ้ายอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีหลังจากที่นักเตะให้สัมภาษณ์ยืนยันผ่านสื่อเปรยเกี่ยวกับการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้ของเขา หลังจากสัญญาเหลือไม่ถึงสองปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเริ่มได้โอกาสน้อยลงหลังการย้ายเข้ามาของแจ็คกรีลิชในซีซั่นนี้ โดยทางด้านสื่อเดลี่เอ็กเพรสวิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลที่เคยมีข่าวสนใจราฮิมสเตอร์ลิงก่อนหน้านี้นั้น มีโอกาสจะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมอยู่เช่นกันเนื่องจากว่าภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลกำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่กับผู้เล่นอายุน้อยที่มีความสามารถมากมายที่เข้ามาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา และราฮิมสเตอร์ลิงที่ยังอายุไม่มาก แต่มีประสบการณ์สูง สามารถมอบประสบการณ์และทัศนคติแง่บวกในการชนะเกมให้กับรุ่นน้องในทีมได้ และมิเกลอาร์เตต้าซึ่งเคยร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน รู้ดีถึงขีดความสามารถของเขาเป็นอย่างดีอีกด้วย สถิติโหดมาก เปิดสถิติผลงานราฮิมสเตอร์ลิงกับการลงเล่นรับใช้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบัน สามร้อยสาม เกม มีส่วนร่วมกับ สองร้อยสาม ประตู ยิงไป หนึ่งร้อยสิบห้า ประตู แปดสิบแปด แอสซิสต์ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย